สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Rev Rider วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับรถ SUV ที่กำลังมาแรง และถูกพูดถึงอย่างมากในตลาดโลก นั่นก็คือ Kia Sportage รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถรุ่นนี้ถือว่าเป็นการพัฒนาครั้งสำคัญจากค่ายเกาหลีใต้ที่มีเป้าหมายในการยกระดับมาตรฐานของ SUV ระดับกลางให้กลายเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดทั้งในด้านการออกแบบ เทคโนโลยีและสมรรถนะ Kia Sportage ถือกำเนิดขึ้นครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม และในตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมาได้สร้างชื่อเสียงในฐานะรถ SUV ที่มีความทนทาน ราคาเข้าถึงได้ง่าย และฟีเจอร์ที่ครบครันจนปัจจุบันกลายเป็นหนึ่งในรุ่นเรือธงที่ทำให้เกียประสบความสำเร็จไปทั่วโลก สำหรับปี สองพันยี่สิบหก Kia Sportage ได้รับการปรับโฉมใหม่ทั้งภายนอกและภายใน โดยยังคงความเป็นดีไซน์โฉบเฉี่ยวทันสมัยในสไตล์ที่เน้นความสปอร์ตและความหรูหราในเวลาเดียวกัน จุดเด่นสำคัญคือการใช้แนวทางการออกแบบที่เกียร์เรียกว่า Opposite United ทำให้ Sportage รุ่นใหม่นี้ดูโดดเด่นสะดุดตาบนท้องถนน ด้านหน้ามาพร้อมไฟเลดดีไซน์เฉียบกระจังหน้า Tiger Nose ที่เป็นเอกลักษณ์ขณะที่ภายในห้องโดยสารถูกออกแบบอย่างล้ำสมัยด้วยหน้าจอแสดงผลคู่ขนาดใหญ่ และระบบ Infotainment ที่รองรับการเชื่อมต่อทุกรูปแบบ หากพูดถึงประเทศที่ Sportage ได้รับความนิยมมากที่สุดก็คือเกาหลีใต้ซึ่งเป็นบ้านเกิด รวมถึงตลาดยุโรปและสหรัฐอเมริกาที่มียอดขายสูงเป็นอันดับต้นๆ นอกจากนี้ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างประเทศไทยเองก็มีผู้ใช้งานเพิ่มมากขึ้นต่อเนื่อง เพราะตอบโจทย์ทั้งครอบครัวและคนที่ต้องการรถ SUV ที่สมดุลระหว่างราคาและคุณภาพ ด้านความนิยม Kia Sportage ปี สองพันยี่สิบหก ถูกยกย่องว่าเป็นคู่แข่งตัวจริงของ Toyota RAV สี่ Honda ซี อาร์ วี และ Hyundai Tucson โดยเฉพาะในเรื่องดีไซน์ภายนอกที่สวยสะดุดตา ภายในที่หรูหราไม่แพ้รถระดับพรีเมียม และยังมีเทคโนโลยีด้านความปลอดภัยที่จัดเต็มในทุกกลุ่มย่อย สมรรถนะของ Kia Sportage รุ่นใหม่นี้มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซิน ดีเซลไฮบริดและปลั๊กอินไฮบริด โดยเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบขนาด หนึ่งจุดหก ลิตรให้กำลังที่ดีพร้อมการตอบสนองที่รวดเร็ว ส่วนรุ่นไฮบริดมาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าที่ช่วยเพิ่มแรงบิดและลดการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง ทำให้เป็นตัวเลือกยอดนิยมสำหรับผู้ที่ต้องการประหยัดน้ำมัน ในแง่ของประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิง Kia Sportage ปี สองพันยี่สิบหก สามารถทำอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยได้ประมาณ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรในรุ่นไฮบริดซึ่งถือว่าดีมากเมื่อเทียบกับคู่แข่งในคลาสเดียวกัน ในเรื่องของความสามารถรถรุ่นนี้มาพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อที่ชาญฉลาด สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ตามสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นโหมด Eco Comfort Sport หรือ Snow เพื่อเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทั้งในเมือง ทางไกลหรือแม้แต่การลุยเส้นทางออฟโรดเบาๆ ก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยม สำหรับฟีเจอร์หลักที่ถือเป็นไฮไลท์คือระบบความปลอดภัยขั้นสูง เช่นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัจฉริยะ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบตรวจจับจุดอับสายตา และกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งทำให้ผู้ขับมั่นใจมากขึ้นอีกทั้งยังมีระบบจอดรถอัจฉริยะที่สามารถบังคับรถให้เข้าช่องจอดได้เองผ่านรีโมท ในแง่ของราคา Kia Sportage ปี สองพันยี่สิบหก ถูกวางให้อยู่ในระดับที่เข้าถึงได้ง่ายกว่า SUV ระดับพรีเมียมโดยราคาจำหน่ายในประเทศไทยคาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านบาทไปจนถึง สอง ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและอุปกรณ์เสริม จุดขายที่สำคัญคือการเป็นรถที่รวมทุกอย่างครบ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่สวยงามสมรรถนะที่แรงพอสมควรการประหยัดน้ำมันฟีเจอร์ความปลอดภัยที่จัดเต็มและราคาที่ไม่แรงเกินไป ทั้งหมดนี้ทำให้ Kia Sportage สองพันยี่สิบหก กลายเป็นหนึ่งใน SUV ที่น่าจับตามองที่สุดในปีนี้ สำหรับใครที่กำลังมองหารถที่มีความสมดุลระหว่างความสวยงาม ความทันสมัยและความคุ้มค่า Sportage รุ่นใหม่นี้อาจเป็นคำตอบที่คุณกำลังมองหาอยู่